สวัสดีค่ะคุณนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์วันนี้อาจจะไลฟ์2-3รอบนะคะ เป็นการอัปเดตกันละกันนะ ถือว่าทีเดียวไปเลยนะคะทำวิดีโอแล้วจะได้ไม่ต้องตัดต่อนะ เพราะตอนนี้ทีมงานตัดต่อยุ่ง เมื่อกี้เนี่ยตอนเช้านะคะ ไปเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัทมานะคะ บริษัทเพิ่งเปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 6 นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยวันที่ 10 ก็ไปเปิดมา ตอนแรกจะเปิดเมื่อวานแต่ว่าไม่ทันจริงๆ ตัดสินใจเปิดแถวใกล้ๆบ้านนะคะ ก็คือแถวสาทรนั่นเองปรากฏว่าไปเปิดบัญชีครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาเร็วที่สุดเท่าที่เคยไปมาเลยนะคะ ธนาคารกรุงเทพค่ะ BBL ถามว่าทำไมถึงเลือกธนาคารกรุงเทพนะคะ เหตุผลเดียวก็คือว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจค้าขายออนไลน์นะคะ หลายท่านทราบดีว่ากว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายด้วย trading แล้วโครงการตัวใหม่ชื่อว่า Vendor Vendor เนี่ยขึ้นไอเดียมาประมาณสักเกือบเกือบเดือนแล้ว แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากซัพพลายเออร์ค่อนข้างมากแอบบอกนะ ถ้าไหนต้องการทลายสต็อกนะคะ หรือต้องการหาตัวแทนจำหน่าย คุณเอาสินค้าเข้ามาอยู่ในโครงการ Vendor ได้ เอามาวางไว้กับเรา เราเก็บแพ็คส่ง เรามีทีมขาย ตอนนี้มีมาประมาณ 200 คนละ ที่มันเป็นสมัครเป็นทีมขายของเรานะคะ เดี๋ยวค่อย PR อีกทีนึง เดี๋ยวขอเซตสักอาทิตย์หนึ่งก่อน ถ้าเข้าที่แล้วเดี๋ยวจะ PR อย่างรายละเอียดให้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณน่ะทลายสต็อกได้ ขายสินค้าได้มากขึ้น มีคนช่วยขาย คุณไม่ต้องไปคุมอะไรเขาเลยนะคะ อย่างโครงการ Vendor เนี่ยจดบริษัทวันศุกร์ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ก็เลยเลือกเปิด BBL นี่ไม่ได้ตังค่าโฆษณาจากธนาคารกรุงเทพเลยนะ แต่ประเด็นก็คือว่ามันดีอย่างหนึ่งคือธนาคารกรุงเทพมีระบบ SMS Alert เวลาเราขายของออนไลน์สิ่งสำคัญก็คือว่าเราเองก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเงินเข้าหรือยังอ่ะแล้วกดย้ำกับทีมงานเสมอว่าออเดอร์ที่มีเข้ามาต้องเช็คด้วยว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่า ดังนั้นน่ะมีธนาคารเดียวที่พอมี SMS เข้าเขาเรียกว่ามีรายการเข้าเงินเข้า SMS เด้งไป3เบอร์ เบอร์สำรองกลัดเบอร์หนึ่งกว่าจะได้รู้เจ้าของได้ฟินไปด้วยนะคะ มีเจ้าของกับหุ้นส่วน2คนนะฟินกันไปนะคะเอ้ยเงินเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย บริษัทเพิ่งเปิด เขาเรียกว่าเปิดแบงก์เสร็จตอนประมาณสัก 10 โมง 10 โมงเปิดขายเลยเงินเข้าตั้งแต่ 10 โมง 1 นาทีด้วยซ้ำโอ้โห ตอนนี้เข้าจนแบตหมดไปแล้วนะคะ โครงการ Vendor เนี่ยทลายสต็อกเนี่ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า พอเปิดปุ๊บ SMS เด้งทันที 3 เบอร์กวัดกับหุ้นส่วน2เบอร์แล้วไปทีมเซลล์อีกเบอร์หนึ่งโอ้โหมันมากนะคะ ถามว่าทำไมถึงมาแชร์เรื่องนี้ เพราะว่าการเลือกธนาคารเป็นสิ่งสำคัญนะ เป็นสิ่งสำคัญมาก หลายคนบอกว่าถนัดใช้กสิกรครูอัดนี่ตัวถนัดกสิกรเลย แต่พอกสิกรบุคคลอ่ะมันง่ายค่ะ แต่พอเป็นบริษัทอยู่ๆทำไมก็ไม่รู้กสิกรตัดระบบ SMS ออกแล้วบอกว่าให้เข้าไปดูในแอปแทน โอ้ยมัน real time ที่ไหนคำว่า real time มันไม่เกิดขึ้นน่ะนึกออกไหมคะเรื่องนี้ของ complain กสิกรนะพูดหลายรอบแล้วด้วยกสิกรเนี่ยนะคะ ของดีๆเคยมีไม่รู้ตัดทำไมนะคะ แต่คนที่เคยเปิดมาก่อนหน้านี้บัญชีบริษัทแล้วเคยซื้อระบบ SMS ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าไปเปิดใหม่ตัดออกแล้ว ส่วนไทยพาณิชย์ดีนะคะ ก็มีให้เลือกถ้าคุณจ่ายปีละ 5,000 สมมติปีละ 5,000 หรือ จำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แล้วมันอยู่ในแฟ้ม First Step นะ ปีละหลักพันก็จะสามารถมี SMS alert ได้ คุณต้องถามเขาดีๆนะ บางแพ็กเกจแถมฟรี SMS alert แต่คุณต้องถามเจาะลงไปนะว่า บางแพ็กเกจเนี่ย SMS alert ฟรีก็จริง แพ็กเกจที่ซื้ออินเทอร์เน็ตอะนะ แต่ต้องยอด 5,000 บาทขึ้นไป โอ้โห เนี่ยกวดขาย 500 อย่างเงี้ย 900 แบบเนี้ย ถ้าไม่ถึง 5,000 ก็ไม่เด้งสิ SMS อะแล้วมันเด้งหนึ่งเบอร์ ก็ต้องมานั่งคิดว่าให้จะลงเบอร์ไหนนึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยบางธุรกิจค่ะ อย่างธุรกิจที่ชื่อว่า CTO เนี่ย เป็นธุรกิจที่เป็นเราเรียกกันว่าเขียนโปรแกรม เป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ เป็นเราเรียกว่าเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพที่เป็น ทีมเขียนโปรแกรมเขาจะได้เงินนะคะ ได้เงินทีนึงเนี่ย วางบิล ได้เช็ค เอาเช็คไปขึ้น เงินมันไม่ได้เข้าทีทีเหมือนแม่ค้าออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยคุณจะไปเปิดแบงก์อะไรก็ได้ แล้วเราเช็คด้วย internet banking ได้ ดังนั้นรูปแบบธุรกิจถ้าเป็น B2B คุณเก็บเป็นเช็ค คุณต้องวางบิล เก็บเงินเป็นงวด SMS alert ไม่ได้จำเป็นเลย แต่ถ้าคุณเป็นแม่ค้า คุณต้องเช็คสิว่าเงินมันเข้าจริงกับยอดขายสัมพันธ์กัน แล้วพอคุณเช็คเรื่องออเดอร์กับ statement เรียบร้อย คุณก็เอาจุดจบของ process ที่ 1 ไปเชื่อมกับ process ที่ 2 ก็คือเอาออเดอร์ที่เช็คเงินเข้าแล้วเนี่ยไปตัดสต็อก หลายสิ่งอย่างนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเช้านี้ไปเปิดแบงก์มาอันหนึ่งก็มาเมาให้ฟัง เดี๋ยวบ่ายเนี่ยนะคะกำลังจะไปปิดแบงก์นะคะ เพราะว่าเป็นกิจการที่ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ในการชำระบัญชีเนี่ยในการปิดบริษัทเนี่ยก็ต้องปิดบัญชีธนาคารด้วยนะคะ ก็จะมีนัดหุ้นส่วนเก่าในการไปปิดนะคะ ปิดแบงก์ก็ปิด 2 อันเลยเสียดายมาก BBL กับ ไทยพาณิชย์นะคะ ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ต้องจัดการให้มันจบไปนะคะ ตอนนี้เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยโอ้ยนะคะ สนุกมากในปีนี้ ตอนนี้ยังอยู่หน้าธุรกิจหนึ่งนะคะหลายท่านอาจจะไม่รู้นะคะอ่ะพี่สนุกเกอร์เปิดให้กันหน่อยค่ะ เดี๋ยวพามาดูอีกธุรกิจหนึ่งเมื่อกี้พาไปดูออฟฟิศบัญชีอย่างง่ายใช่ไหม อันนี้จะพามาดูออฟฟิศที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าดิฉันทำนะคะอุ้ยตายแล้วทำไมเรียบร้อยอย่างเงี้ย บ้านกรัดเองนะคะ อยู่แถว บางใหญ่นะคะ ก็อยากจะบอกว่า เล่นไม่เป็นนะคะ แต่มีขายนะคะสเก็ตบอร์ดไหนขอหนึ่งคนมาเล่นโชว์หน่อยดิเฮ้ยมันอายกล้องกันหมดเลยอะ อะไรคะลูก ฮะ เป็นธุรกิจขายสเก็ตบอร์ดนะคะ ซึ่งคุณสามารถสั่งได้แผ่นนอกแผ่นในมีหมดนะคะ ประกอบตามออเดอร์มีหมดนะคะอ๋อไฮไฮ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ร้านสเก็ตดิฉันเองนะคะ ชื่อโครงการอะไรคะ อะไรนะ
เท้าเท้า
แกยังไม่ทาลิปใช่ไหมคะ แกไม่ออกกล้องนะคะ ผู้จัดการที่นี่นะคะ S Project เฮ้ยจับ S Project ขึ้นมาหน่อยสิมานี่แผ่นเราอะ
เนี่ย
นี่นะคะ โครงการของขวัญเองชื่อ S Project ทำกับน้องคนเล็กนะคะ เรามีแผ่นนอกไหมคะลูก
นี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะด้านหลังค่ะ
ไหนแผ่นนอกอยู่ไหน
เนี่ยค่ะทั้งแถบ
แผ่น8แผ่น 8.5 มี โอ้โหเป็นไง คลิปปะนี่นะคะ ข้างหลังม่านเนี่ยนะคะ ก็เป็นม่านประเพณีนะคะ ที่คุณจะบอกเลยว่าวันนี้ประกอบกี่อันนะคะ
กรอบโอ้โหหลาย
หลาย
40-50ตัวเลยค่ะ
40-50 ตัวอันนี้คือนะคะ โรงงานประกอบสเก็ต
อันนี้จะเห็นไหมข้างหลังฝั่งนู้นไม่ค่ะฝั่ง
สกปรกไหมคะลูก โอ้โห ไม่สกปรกโอ้โหทำไมเป็นระเบียบขนาดนี้ ดีมากดี
ครูอาจสั่งให้ดูสต็อกให้ดีค่ะอะไรนะ
ใช่สต็อกไม่ดีไฮ ดู grip tape ตัวอักษรหน่อยดิ
คลิปเทพอักษรเหรอคะเดี๋ยว
ใช่ใช่
ดูค่ะ
มีอันที่แปะแล้วมีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
หรอ อันนี้นะคะก็เป็นธุรกิจหนึ่งนะคะที่ทำอยู่นะคะ ก็เป็นธุรกิจ ค้าปลีกนะคะ อันหนึ่งนะคะ ลงทุนกับแอนน้องสาวนะคะ search page S Project S ตัวใหญ่เคาะ Project ได้เลยนะคะ นี่มี grip tape ด้วยนะ grip tape หมายความว่าอะไรคุณ grip tape หมายความว่ากระดาษทรายที่แปะบนสเก็ตบอร์ดไหนเราเอาสเก็ตบอร์ดที่ประกอบแล้วอันหนึ่งมาดิ
คือเราจะเอาไว้แปะ ใช่ค่ะกันนะคะ ใช่
เคยเล่นถ่ายอยู่5 ที ทำไมหยุดเล่นคะ หน้าหงาย
<laughs> แล้วก็จะแปะเข้าไปข้างบน
อันนี้ค่ะก็เป็นสเก็ตที่ประกอบขึ้นมานะคะ ดังนั้นสเก็ตที่ดีคุณต้องเลือกไม้หน่อยนี่ไม้อะไรขนาดเท่าไหร่
ไม้เมเปิล
ไม้เมเปิล8ใช่ปะ
8ค่ะ8.0ค่ะ
ขอดู truck หน่อย <laughs> ดิฉันรู้เรื่องหมด truck นะคะ เป็นตัวสำคัญในการเล่นสเก็ตบอร์ดเลยนะคะ เวลาคุณจะเล่นท่าล้อเลอะเรามีในนาม S Project ทั้งหมดนะคะ และรวมถึงนี่คุณ truck ทีฟทั้งหมด โอเค แผ่นกระดาษทรายเวลามันเท่มันเท่ตรงนี้ด้วย plain ก็มีนี่อะไร โสด เอาตัวขายดีเลยวัดท่าไม้วัดท่าไม้มาหน่อย
ท่าไม้วัดท่าไม้กับเป็นพี่น้องไม่ร้องนะคะ
อันน่ะ ไหนนะวัดท่าไม้นี่นะคะแปะเข้าไปบนกระดาษทรายพุชแบบนี้วัดท่าไหม นะคะดิฉันไม่สามารถเล่นได้ค่ะคุณดิฉันวันนี้นะคะ แต่งตัวไม่เหมาะกับการเล่นสเก็ตเลยนะคะ
ก็อันนี้นะคะ
เป็นพี่น้องไม่ร้องนะครับที่ตลกอ่ะนะคะ อีกอันหนึ่งอันนะคะที่ทำอยู่ดังนั้นเนี่ย น้องๆทุกคนจะรู้ว่าสต็อกสำคัญไหมคะพี่เพชร
สำคัญมากค่ะ สำคัญค่ะ
สำคัญไหมคะ
สำคัญ
ครั้งหนึ่งนะคะ เคยเอาเด็กบัญชีมาประมาณ7คนมารื้อสต็อกที่นี่วันนั้นเป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ สนุกนะคะ POS เรามีนะคะ POS เวลาปริ้นออเดอร์มาใบทรงใบเสร็จนี่ออกมาหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามระบบ การเงิน ระบบเงินสดสำคัญรับบัญชีอะไรจ่ายบัญชีอะไรใครมีคนเซ็นอนุมัติ แล้วก็ระบบสต็อกสำคัญไหม
สำคัญมากค่ะ
พี่อาจให้ขานรายได้วันหนึ่งกี่รอบ
โอ้โห
ตอนนี้เอาแต่เสียงแล้วกันวันนี้มันบอกว่าได้ทาปาก พี่อาจได้ขานรายได้วันหนึ่งกี่รอบ สองรอบใช่เหรอสองรอบอ่ะสองรอบก็ได้อ่ะนะคะให้ขานรายได้วันหนึ่งมากกว่าสองรอบนะ
แต่ความจริงแล้วทุกรอบที่มีเงินเขาก็จะขานตลอด
ทุกออเดอร์ที่มาก็บวกสะสมไปนะคะเห็นไหมคะก็เรื่องของเงินสำคัญแล้วก็พี่อาจให้ส่งสต็อกบ่อยไหมส่งยอดสต็อกขออีกทีนึง
ทุกวันค่ะ ทุกวันค่ะ
ผู้จัดการ กว่าจะเป็นแบบนี้นะคะเละเทะมามากนะคะส่งสต็อกทุกวันนะคะยอดเงินทุกวันนะคะดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะจะมีอะไรให้ดูอีกนะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่วันนี้มาแถวปากเกร็ดนะคะเดี๋ยวต้องรีบไปเวสเกตก่อนไปจัดการเรื่องธนาคารถ้าไหนเจอกลัดที่ธนาคาร กรุงเทพกับไทยพาณิชย์ที่เวสเกตทักทายได้นะคะเดี๋ยวกำลังจะเดินทางแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกเรื่องราวที่อยู่ในชีวิตจริงเนี่ยจะส่งผลให้คุณมองเห็นไอเดียธุรกิจนะคะแล้วก็เห็นเส้นทางการวางระบบที่มันดีและถูกต้องการเงิน บัญชีบริษัทสำคัญจริงๆเลือกให้ถูกแบงค์ ไม่มี SMS เด้งหงุดหงิดไหม
หงุดหงิดค่ะ
หงุดหงิดต้องมานั่งกดเข้าแอปมันไม่ work
เหมือนเงินไม่เข้า เหมือนเงินไม่เข้า
เหมือนในขายไม่ได้แต่ถ้าเงิน SMS เด้งไปไง
เหมือนขายไม่ได้ รู้สึกภูมิใจ
รู้สึกภูมิใจนะข้อความนี้ควรถึงกสิกรสักทีนะคะบ๊ายบายค่ะ